สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับการบันทึกนอกกรอบ กับผม Jak-King จากคลิปที่ผ่านๆมามีเพื่อนๆได้สอบถามกันมานะครับว่า ทำไมผมถึงไม่บอกถึงสถานที่หรือชื่อของโรงงานอุตสาหกรรมที่ผมพาไปดู วันนี้ก็จะมาตอบคำถามเหล่านั้นกันนะครับ เป็นเพราะว่า โรงงานอุตสาหกรรมที่ผมพาไปดูนั้น ไม่สามารถพูดออกสื่อได้ แต่ถ้าหากมีโรงงานอุตสาหกรรม ที่สามารถพูดออกสื่อได้ ผมก็จะแนะนำเพื่อนๆให้ได้รู้จักกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ ผมก็จะพาทุกคน ไปดูโรงงานอุตสาหกรรมแห่งใหม่ ว่าเขาจะมีอะไรใหม่ๆบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ
เราก็จะมาเริ่มจากเครื่องซักใหญ่ของที่นี่กันก่อนเลยนะครับ เครื่องซักใหญ่ของที่นี่ ก็จะมีความจุผ้าในการซัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม ต่อการซักผ้าหนึ่งครั้ง ส่วนวิธีการซักผ้า เราก็สามารถกดโปรแกรมตามชนิดของผ้าที่เราต้องการซักได้เลย ต่อไปก็จะเป็นเครื่องขนาดกลางของที่นี่นะครับ เครื่องขนาดกลางของที่นี่ ก็จะจุผ้าได้ หกสิบสี่ กิโลกรัม ต่อการซักผ้าหนึ่งครั้ง ส่วนโปรแกรมการซักผ้าของเครื่องขนาดกลาง ก็สามารถ กดโปรแกรมตามชนิดของผ้าที่เราต้องการซักนั้นได้เลย ต่อไปก็จะเป็นเครื่องซักขนาดเล็กของที่นี่นะครับ เครื่องซักขนาดเล็กนี้จะมีความจุผ้าในการซักได้ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมต่อการซักผ้าหนึ่งครั้ง ส่วนมากเครื่องซักขนาดเล็กนี้ ก็จะเอาไว้ซัก ผ้าที่ต้องการความทะนุถนอม หรือผ้าที่มีความบอบบาง ส่วนโปรแกรมการซักผ้า สามารถกดโปรแกรมตามชนิดของผ้า ที่เซตไว้ได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องสลัดผ้านะครับ เครื่องสลัดผ้า ก็จะใช้ เมื่อเราซักผ้าด้วยมือ และนำมาใส่เครื่อง เพื่อทำการสลัดให้ผ้าแห้ง โดยไม่ต้องใช้มือบิดผ้า ส่วนผ้าที่เราต้องการนำมาสลัด ไม่ควรจะเป็นผ้าชนิดที่บอบบาง เพราะจะทำให้ผ้าเกิดความเสียหายได้ เพราะความแรงของเครื่อง จะทำให้ผ้าขาดหรือหลุดออกจากกันได้ เครื่องต่อไปก็จะเป็นเครื่องซักแห้งของที่นี่นะครับ เครื่องซักแห้งของที่นี่ก็จะใช้น้ำมันในการซักผ้า ส่วนน้ำมันที่ใช้ในการซักผ้า ก็จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างรุนแรงมาก เครื่องซักแห้งรุ่นนี้สามารถนำน้ำมันเก่าที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้อีกครั้ง โดยการกลั่นในระบบของเครื่อง
ส่วนวิธีการซักผ้า ก็สามารถกดโปรแกรมตามชนิดของผ้าที่เราต้องการซักนั้นได้เลย และเครื่องรุ่นนี้สามารถบรรจุผ้าในการซักได้ ยี่สิบห้า กิโลกรัม ต่อการซักผ้าหนึ่งครั้ง
ต่อไปก็จะเป็นเครื่องอบผ้าของที่นี่นะครับ เครื่องอบผ้าที่มีขนาดใหญ่ของที่นี่ จะมีความจุผ้าในการอบผ้า ห้าสิบสี่ กิโลกรัม ต่อการอบผ้าหนึ่งครั้ง ส่วนเครื่องอบผ้าขนาดเล็ก จะมีความจุผ้าในการอบแต่ละครั้ง อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ต่อการอบผ้าหนึ่งครั้งวิธีการอบผ้าก็สามารถปรับอุณหภูมิที่เราต้องการอบผ้าแต่ละชนิด
ต่อไปก็จะเป็นเครื่องรีดผ้าขนาดใหญ่ เครื่องรีดผ้าขนาดใหญ่ของที่นี่จะมีความกว้างอยู่ที่ สี่ เมตร และอุณหภูมิที่ใช้รีดผ้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด องศาเซลเซียส วิธีการใช้เครื่องก็สามารถปรับลดความเร็วตามชนิดของผ้าที่เราต้องการรีด เครื่องต่อไปก็จะเป็นเครื่องพับผ้า พอเรารีดผ้าที่มีขนาดใหญ่แล้ว ก็จะไหลออกมาหาเครื่องพับผ้า ในส่วนของการใช้เครื่องพับผ้า เราก็สามารถกดโปรแกรมตามชนิดของผ้าที่เรารีด ผ้าก็จะถูกพับและเรียงเป็นระเบียบ พร้อมที่จะนำไปใช้งานต่อได้
ต่อไปเราก็จะมาดูหุ่นเป่าผ้ากันนะครับ หุ่นเป่าผ้าก็จะมีแรงลมและไอน้ำหรือสตรีมมาช่วยในการทำงานของเครื่อง ส่วนวิธีการทำงานของเครื่องก็สามารถกดโปรแกรมตามชนิดของผ้าที่เราต้องการเป่านั้นได้เลย เรามาดูเครื่องเพรสกันต่อเลยนะครับ เครื่องเพรสเครื่องนี้ก็จะใช้ในการเพรสปกคอเสื้อและปลายแขนเสื้อ ส่วนการทำงานของเครื่องก็จะใช้แรงลมและไอน้ำมาช่วยในการทำงานของเครื่อง เครื่องเพรสตัวต่อไปก็จะเป็นเครื่องเพรสไอน้ำ เครื่องเพรสรุ่นนี้ก็จะมีไอน้ำออกได้ทั้งข้างบนและข้างล่าง สามารถเพรสผ้าได้เรียบได้ทั้งสองด้านพร้อมๆกัน และทำให้งานออกมาไวมากยิ่งขึ้น เครื่องเพรสตัวต่อไปก็จะมีไว้สำหรับเพรสหัวไหล่เสื้อ หน้าอกเสื้อ และแขนของเสื้อ ลักษณะของเครื่องก็จะมีฟองน้ำอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านบนก็จะเป็นเหล็กที่ทำความร้อน การทำงานของเครื่องก็จะมีแรงลมและไอน้ำมาช่วยในการทำงานของเครื่อง เครื่องเพรสตัวต่อไปก็จะเป็นเครื่องเพรสที่มีไว้สำหรับเพรสตัวเสื้อ เครื่องเพรสก็จะเป็นเบาะอยู่ด้านล่าง ส่วนด้านบนก็จะเป็นเหล็กเพื่อทำความร้อน ต่อไปก็จะเป็นโต๊ะรีดผ้านะครับ โต๊ะรีดผ้าก็จะมีมอเตอร์ไว้สำหรับดูดความร้อนขณะที่เรารีดผ้า ทำให้ผ้าที่เรารีดเรียบเร็วยิ่งขึ้น
ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมแห่งนี้ และยังมีอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปดูโรงงานอุตสาหกรรมที่ไหน ก็คอยติดตามกันได้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ